สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มาทำอาหารแบบลดต้นทุนกันนะครับ ประกอบด้วยหัวอาหาร แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอล ใบตะไคร้ ถั่ว แล้วก็มะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวที่เสียแล้วนะครับเนี่ย มาจากตลาดบ่อไร่ของเรานะครับ พี่ๆ น้องๆ เขาให้มานะครับ นี่เมื่อวานไปเอามาครับ พอวันพุธ พร้อมกับกากมะพร้าวครับ เพียบเลยนะครับ วันพุธเป็นตลาดนัดของเราครับ ได้ทำการค้าขาย ขายของหวานกันนะครับ ทำกระทงกะทิกันนะครับ หรือน้ำพงน้ำพริกนะฮะ ก็มีหยวกกล้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ หยวกกล้วยกับมะพร้าวสับ ถั่วของเรานะครับ ก็ถั่วจากนี่ของเราครับนะฮะ ซุ้มของเราครับ ซุ้มอาหารของเรานะครับ มันแก่แล้ว มาสับให้เป็ดให้ไก่กินนะครับนะฮะ ส่วนเป็ดไก่ของเราก็น่ารักครับ ตามเคยครับ นี่ฮะ กินอยู่ทั้งวันครับ ไม่หนีไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ทั้งวันครับ พร้อมจะจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ โลละ 100 โลละ 100 ซื้อเยอะมีส่วนลดนะครับพี่น้อง เวลานี้ประกาศขายไปแล้ว 3 เดือนยังไม่ขายสักตัวเลยครับพี่น้อง มาช่วยๆ เอาไปเลี้ยงหน่อยนะครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ